สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มีสินค้ามาแกะกันมารีวิวกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟแช็กแบบไฟฟ้านะครับเป็นแบบ ทู in วัน กันเลยนะครับมาแกะดูกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมมาดูภายนอกกล่องกันก่อนนะครับก็ลักษณะนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยตามรูปเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับจะเป็นไฟแช็กแบบ ชาร์จไฟนะครับชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับ มาแกะดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับมีสาย USB มาให้หนึ่งเส้น อันนี้ตัวเครื่อง มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับท่านผู้ชมผมเลือกเป็นสีเงินนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับกันน้ำด้วยนี่ครับกันน้ำ วิธีการใช้งานนะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมนะครับปลดตัวนี้ลงมาก่อนนะครับเป็นตัวล็อกขวานะครับนี่ครับเป็นตัวล็อกฝาตัวนี้นะครับดึงลงมาเลยนะครับดึงลงมาแบบนี้นะครับและทำการกดปุ่มตรงนี้นะครับปุ่มพุชนะครับตรงนี้นะครับเปิดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นไฟฉายนะครับท่านผู้ชมตัวนี้จะเป็นไฟฉาย กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มสีส้มนะครับท่านผู้ชม ไฟฉายตัวนี้นะครับจะมีสามโหมดนะครับท่านผู้ชมโหมดสว่างนะครับ แล้วก็ สว่างปานกลางนะครับหรือว่าสว่างน้อยนั่นเองนะครับ โหมดที่สามนะครับจะเป็นโหมดกระพริบ กดอีกทีนะครับก็จะเป็นการปิดนะครับท่านผู้ชมความสว่างก็ถือว่าโอเคเลยใช้ได้นะครับมาดูในส่วนของตัวไฟกันบ้างนะครับนี่ครับ กดด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นปุ่มสีส้มเหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวทดสอบลองจุดดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ จุดติดนะครับท่านผู้ชมเป็นกลิ่นเหม็นไหม้เลยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบกับกระดาษเช็ดชู่ดูนะครับให้เห็นกันชัดๆเลย จุดติด ง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะครับ เหมาะกับสายแคมปิ้งนะครับหรือว่ามีติดรถไว้นะครับเป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่าจะใช้เป็นไฟฉุกเฉินก็ได้นะครับนะครับเข้าป่านะครับจุดไฟ ได้อย่างง่ายได้นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ช่องสำหรับชาร์จนะครับเป็น USB นะครับ Type C นะครับตัวนี้ก็มีสายแถมมาให้นะครับความยาวก็น่าจะสักประมาณสิบเซนยี่สิบเซนนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับเสียบบริเวณนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็นำ USB นะครับไปเสียบกับอะแดปเตอร์มือถือนะครับหรือว่า USB ในรถยนต์ก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่อย่าชาร์จทิ้งไว้นะครับในรถยนต์นะครับอันตรายนะครับเผื่อลืมถอดลืมอะไรนะครับอ่าก็แนะนำให้ชาร์จเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จมือถือทั่วไปก็ใช้ได้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะครับมีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะครับผมก็เลือกอ่าเป็นสีเงินมานะครับตัวนี้นะครับ สีเงินสีใสนะครับก็สวยงามโอเคนะครับสินค้าก็ตรงปกนะครับท่านผู้ชมราคานะครับแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทรวมค่าส่งแล้วนะครับที่ผมได้มานะครับเพราะว่าผมเก็บโค้ดส่งฟรีนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจนะครับหรือมองหาเป็นไฟแช็กไฟฟ้าแบบชาร์จแบตตัวนี้นะครับ ลิงก์สินค้านะครับผมจะทิ้งไว้นะครับตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับท่านผู้ชมกดเข้าไปดูนะครับ กดดูกดเลือกสีได้นะครับกดสั่งซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ก็รีวิวท่านผู้ชมดูนะครับการใช้งานประสิทธิภาพ ก็โอเคนะครับความคงทนก็ต้องรอดูระยะยาวนะครับไฟตรงนี้นะครับถือว่าร้อนและก็ติดเร็วมากนะครับตัวนี้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับกดดูกดซื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชม ร้านนี้นะครับถูกที่สุดแล้วไม่ต้องไปหาร้านอื่นนะครับ อ่านี่ครับ ถูกสุดแล้วนะครับร้านนี้นะครับเพราะว่าผมเช็คมาหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับถ้าถูกกว่านี้นะครับก็อาจจะเป็นสินค้าต่างประเทศอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะต้องรอนานหน่อยนะครับอันนี้รอไม่นานนะครับสองวันสามวันก็ได้แล้วนะครับสำหรับต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับช่อง b&m นะครับท่านผู้ชมก็จะสรรหาสินค้ามารีวิวให้ได้รับชมกันอีกต่อไปนะครับนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมการกดติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมมีข้อสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์มาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ